สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมตอนนี้อยู่เกม Roblox กับ map ที่มีชื่อว่า The Forge อีกเช่นเคยนะครับณวันนี้นะคือวันที่ สิบเก้า นะครับอีก หก วันก็จะอัปเดตแล้วหลายๆคนกำลังแบบเร่งเก็บแร่นะครับเร่งเก็บเงินเพื่อรออัปเดตหลายๆคนก็อ่อมไปแล้วนะครับแบบว่าไม่อยากเล่นไปแล้วนะครับแต่เรื่องของแร่เนี่ยนะครับมันยังพอมีที่ AFK ที่จะหาได้อยู่ยกเว้นแร่ไอ้แมกมานะเอออาจจะยากนิดนึงนะแต่บางคนก็อาจจะทำได้ฝืนทำได้อะไรอย่างนี้แต่เรื่องของเงินนะครับนอกจากแร่ขายแร่แล้วนะครับผมยังไม่เห็นมีวิธีแบบว่าหาเงินได้เร็วกว่านั้นเลยเพราะว่าแร่นะครับมันขายได้ค่อนข้างแบบค่อนข้างถูกนะครับแบบมัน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 ถูกมากๆมันน้อยมากๆเลยนะครับกว่าจะได้เงินมานะครับคือพูดง่ายๆอ่ะเราต้องหาเงินกับมอนครับถึงจะได้เยอะแล้ววันนี้ผมก็จะมาแนะนำวิธีการ AFK กับมอนนั่นเองนะครับว่า AFK ยังไงนะครับให้เราได้เงินดีๆนะครับผมบอกได้เลยว่าแป๊บเดียวก็แตะแสนแล้วไม่ยากเลยนะครับผมนะยิ่งเป็นล้านเนี่ยผมว่าแป๊บเดียวเลยไม่ได้ยากเลยนะครับแต่มันค่อนข้างจะยากถึงยากมากๆเลยมือใหม่เนี่ยผมการันตีเลยว่าไม่มีทางที่จะทำได้นะครับเพราะว่าเพราะอะไรนะครับหนึ่งเลยคุณต้องมีชุดที่ถึกและถึกมากๆนะครับไม่ใช่ถึกอย่างเดียวนะต้องถึกมากๆนะครับคุณต้องรองรับแรงกระแทกของมอนให้ได้นะครับแล้วก็รูนนะครับตัวนี้นะครับรูนผมแนะนำให้เป็นตัวนี้เลยนะครับอ่าตัวทอนกับวิทิทารีนะครับตัวนี้นะครับทอนก็คือสะท้อนวิทิทารีก็คือเพิ่มเลือดนั่นเองนะครับแนะนำให้เป็นสองตัวนี้ใครอยากดูรายละเอียดนะครับลองกลับย้อนไปดูคลิปที่ผมแนะนำเกาะแล้วกันนะครับอันนั้นก็คือจะสอนทำหมดเลยทุกอย่างเลยนะครับแล้วก็ต่อมานะครับให้คุณจริงๆแล้วดาบก็จำเป็นนะดาบก็จำเป็นนะครับต่อให้เรามีสะท้อนที่แรงมากๆนะครับเราก็จำเป็นแล้วก็ในส่วนของมือถือนะครับผมไม่ทราบเหมือนกันว่าทำได้หรือไม่นะเพื่อนๆก็ลองเอาไปทำดูนะครับแต่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับการ AFK ในครั้งนี้นะครับไม่ใช่แบบว่า AFK ปุ๊บไปนอนได้เลยไม่ใช่นะครับประมาณสักครึ่งชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงเนี่ยก็กลับมาดูได้เผลอๆบางคนอาจจะไม่ได้ถึกมากอาจจะต้องกลับมาดูทุกๆแบบยี่สิบนาทีซึ่งอย่างน้อยมันก็ช่วยเราอะครับมันช่วยเรามากๆแล้วในการที่แบบดีกว่าเราต้องมานั่งตีเองเรื่อยๆเนาะแล้วก็ควรระวังครับทำไมผมถึงให้ชุดถึกเนาะไอ้ตัวพวกเนี้ยมันไม่เท่าไหร่หรอกครับต่อให้เป็นตัวขวานแดงอะมันก็ทำอะไรไม่ได้เห็นปะเนี่ยผมไม่ต้องตีมันด้วยซ้ำอ่ะขวานแดงมาเนี่ยอ้าวมันเลือดมันน้อยแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวเงี้ยดูนะผมไม่ต้องถือดาบอ่ะขวานแดงก็จะตายเอาเอาไปว่าเลือดมันน้อยจังวะแต่ตัวปัญหานะครับคือตัวพ่อมดตัวนี้ครับดูมันไม่สะท้อนครับและ damage มันค่อนข้างรุนแรงอันนี้คือผมยืนแช่มันนะเห็นปะเนี่ยถ้าคุณไม่มีเลือดรีเร็วๆเหมือนผมเนี่ยแป๊บเดียวคุณก็จะม่องนะแต่ของผมเนี่ยยังพอยืนได้แต่ผมบอกได้เลยว่ามันก็ไม่ได้แทงได้ขนาดนั้นตลอดเวลานะครับมันก็มีจุดของมันนะที่มันจะตายแน่นอนนะครับอ่ะแต่เนี่ยเห็นปะเราเราเดินใกล้มันมันเดินหนีเนี่ย นี่คือข้อเสียนะครับ แต่ว่าถ้าไปใกล้มากๆนี้ปุ๊บ มันก็อาจจะโดนได้นี่อย่างนี้ ถ้าใกล้มากๆนะ อ่า ก็แล้วแต่ดวงของท่าน อันนี้ <laughs> แล้วแต่ดวงเลยนะครับผม อ่า ต่อมา มาเข้าสู่วิธีการกันนะครับว่า AFK ยังไงนะครับผม อย่างแรกเลยเข้ามาที่ตั้งค่าครับ กดตั้งค่าครับ แล้วก็ตรงนี้ครับ โหมดการเคลื่อนไหวครับ เปลี่ยนให้เป็นคลิกเพื่อเคลื่อนไหว มันจะเป็นแบบนี้ คลิกขวาเพื่อเคลื่อนไหวอย่างนี้นะครับ คลิกขวาเพื่อเคลื่อนไหวแบบนี้ครับ ในโทรศัพท์ผมไม่ทราบนะครับว่าทำได้หรือเปล่า แต่ว่าในคอมมันทำได้นะ อ่ะ แล้วต่อมาให้คุณยืนตรงกลางตรงนี้ ให้มายืนตรงนี้นะ นี่ครับ เข้ามาข้างหลังม่านตัวนี้ ไอ้หลังถ้ำตัวนี้นะครับ ให้คุณมายืนตรงกลางตรงนี้นะครับ ตรงกลางเลย ตรงกลางไม่ต้องแบบเป๊ะๆ โอ้โห ขนาดนั้นนะ ยืนกลางๆแค่เนี้ย แล้วก็ดึงจอให้สุดครับแบบเนี้ย ดึงออกมาให้สุดเนี่ย เท่าที่มันทำได้ครับ ดึงออกมาให้สุด แล้วเราก็ทำการโน้มตัวให้มันอยู่ตรงกลางตัวนี้เนี่ย อย่างเงี้ย ฟืบ อ่า ให้มันอยู่ตรงกลางตัวเรานะครับ อย่างงี้ แล้วก็ยืนตรงกลางนิดนึงนะครับ แล้วต่อมานะครับ ให้เราทำการ อันนี้คือผมยังไม่ได้เปิดโปรแกรมนะ ยังไม่ได้เปิดโปรแกรมอัด ซึ่งโปรแกรมนะครับ ผมไม่ได้ วันนี้ผมไม่ได้มาบอกนะครับ ผมใช้โปรแกรมอะไรนะครับ แล้วก็เพื่อนๆที่เป็นสาย AFK น่าจะมีโปรแกรมกันอยู่แล้วนะครับ แต่ใครที่อยากให้ผมแนะนำโปรแกรมก็ลองคอมเมนต์มาได้นะครับ เอ้ย ขอ ขอเอาจัดอันนี้ก่อน มัน มัน มันน่ารำคาญไปหน่อยนะครับ อ่ะ ต่อมานะครับ ให้เราทำการคลิกไปด้านซ้ายทีหนึ่ง สุดๆเลยนะครับ แต่ว่าให้เราลงมาข้างล่างนิดนึงนะครับ ประมาณนิดนึงไม่ต้องกลางจอมาก นิดนึงนะครับ แบบนี้ แล้วคลิกหนึ่งที แบบนี้ อ่า ใช่ไหมฮะ แล้วทีนี้เราไม่ต้องรีบแบบ ไม่ต้อง เขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่ต้องรีบแบบคลิก คลิกไปถึงปุ๊บ เรากลับปั๊บ ไม่ใช่นะครับ เราต้องเว้นสักสามวินะครับ เราไม่ต้องรีบค่อยๆนะครับ เว้นสักสามวิเพราะอะไร กันโดนสตันครับ บางทีเราอาจจะโดนสตัน อ่ะ สมมติว่า อ่ะ มางี้ สักสามวิ หนึ่ง สอง สาม อ่ะ คลิกมา แล้วก็ก็นับ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็กลับขึ้นไปตรงกลางนะครับ แบบนี้ แล้วก็มาด้านขวานะครับ หนึ่ง สอง สาม อ่ะ ค่อยๆไปอย่างนี้ อันนี้ผมบอกคร่าวๆก่อนนะ แล้วก็นับ หนึ่ง สอง สาม ค่อยๆไปครับ กลับมาตรงกลางอีกรอบหนึ่งนะ เห็นป่ะ การสตันแบบนี้ เนี่ย แล้วเราก็จบแล้วครับ อ่ะ เรามาลองทำจริงกันเลยดีกว่านะครับ อ่ะ ผมมายืนตรงนี้ปุ๊บ แล้วก็ฟันค้าง ต้องกดฟันค้างก่อนนะครับ แล้วก็กดกระพริบแบบนี้ เนี่ย กระพริบไอ้ตัวนี้นะครับ เพื่อให้มันค้างแบบนี้ นี่ผมปล่อยมือแล้วนะ อันนี้ผมไม่ได้คลิกแล้วนะครับ มันฟันเอง โอเค เรามาเริ่มอัดกันเลยดีกว่านะครับ อย่างแรกเลยก็คือ ฮึบ มาด้านขวาลง เอ้ย ด้านซ้ายลงมานิดนึง แล้วก็คลิกไปครับ อ่า ค่อยๆไป มันจะช้าบ้างอะไรบ้าง ไม่ต้องรีบครับ หนึ่ง สอง สาม ค่อยๆฮะ ปึ๊บ ไปข้างหน้าต่อครับ อืม อันนี้เราเชิดขึ้นได้นิดนึงนะ จากที่ผมลอง อ่ะ หนึ่ง สอง สาม ไป โอ้ อันนี้ค่อนข้างลำบากนิดนึงนะ อันนี้ติด แต่ไม่เป็นไรครับ เราสามารถที่จะเล่นแก้ได้ฮะ อ่ะ หนึ่ง สอง สาม อ่ะ ไป อะไรอย่างงี้นะครับ อ่ะ กลับมา อันนี้คือผมทำแบบไม่ได้พิถีพิถันมากนะ แล้วลองกดเล่นดูครับ ปุ๊บ อ่ะ นับหนึ่ง สอง สาม อันนี้ผมปล่อยมือแล้วนะ ผมปล่อยมือแล้ว อ่ะ เห็นปะ ตัวละครมันก็จะไปของมันเองครับ ที่ผมบอกว่าทำไมเราต้องมานั่งดูแบบทุกๆแบบยี่สิบนาทีหรือครึ่งชั่วโมงหรือหนึ่งชั่วโมงครับ เพราะว่าหนึ่งครับ ตัวละครของเราอาจจะตายได้ สองนะครับ ตัวละครของเราอาจจะหลุด หลุดพิกัดไปนะครับ เพราะว่าเนี่ยบางทีมันคลิกพลาดหรือว่าอย่างที่ผมบอกครับ ทำไมผมถึงให้คลิกซ้ายมาล่างๆนิดนึง และคลิกขวาขึ้นไปบนๆนะครับ เพราะว่า อ่า การ การมันหลุดนะครับ เพราะว่า อ่า สมมุติมันหลุดขึ้นไปข้างบนหน่อย คลิกซ้ายของเรายังพอลงมาข้างล่างได้ อ่า สมมุติมันหลุดลงมาข้างล่างหน่อย คลิกขวาของเราไปด้านขวาอย่างเงี้ยนะครับ มันยังพอไปข้างบนได้เห็นไหม สังเกตตัวเมาส์ผมนะครับ ตัวเมาส์ของผมเนี่ยด้านขวามันจะค่อน ค่อนข้างเชิดขึ้นไปข้างบนนะครับ แบบนี้ อ่า แล้วพอสังเกตด้านซ้ายนะครับ นี่ผมปล่อยนะ ปล่อยเลยนะครับ สังเกตด้านซ้ายมันจะค่อน ค่อนข้างจะลงมาแนวล่างนะครับ นี่เห็นปะ นี่คือแบบทำแบบไม่ได้พิถีพิถันเลยนะ อ่า ไอตัวระเบิดอาจจะไม่โดนบ้างครับ ก็แล้วแต่ ไม่เป็นไรครับ เราถึกอยู่แล้วไง อ่า ลงมาข้างล่างแบบนี้ใช่ไหม อ่ะ ไปเหมือนเดิมครับ นับหนึ่ง สอง สาม ไปฟึบ อ่า เนี่ย เราก็ไปกินข้าวไปเล่นอย่างอื่น ไปดูนู่นดูนี่ได้เลยครับ เสร็จแล้วฮะ เนี่ย ปล่อยไว้เลย อยู่ที่ว่ามอนมันจะวิ่งหาเราตอนไหน เราก็รอมอนเกิดเท่านั้นเองนะครับ มอนอาจจะแบบเกิดช้าเกิดเร็วก็แล้วแต่จังหวะเนี่ย มันจะ มันจะวิ่งเข้าหาเรานะครับ เนี่ยเห็นปะ เกิดแล้ว เนี่ย ได้แล้ว นะครับผม ต่างจากการฟาร์มมอนก็จะได้ส่วนหนึ่ง อ่ะ ผมปิดก่อนแล้วกันนะ ขออนุญาตปิดนิดนึงนะครับ ขอปิดไปก่อน อ่า ปิดตัวนี้ ไม่ใช่ดิ อ่า ตัวนี้ครับ อ่า ต่างจากเงินฟาร์มมอนก็ไม่ได้เยอะ แต่ที่มันเยอะนะครับ คือส่วนของตัวนี้ครับ เดี๋ยวผมขอให้ดูนิดนึง อ่ะ sell item ครับ คือตัวนี้ที่เราได้จากมอนพวกนี้ ไอ้พวก อ่า ไอ้พวกเนี้ย อึ๊บ เนี่ย ไอ้พวกส่วนผสม พวกนี้ครับ เนี่ย เนี่ย essence พวกเนี้ย เนี่ย ดู ที่ผมฟาร์มฟาร์มมาเนี่ยนะครับ ไม่ต้องไปห่วงครับ มันหาไม่ยากครับ เราฟาร์มแป๊บเดียวเนี่ย เนี่ย ใส่ไปเลย ใส่ไปเลยเนี่ย ขายไปสมมุตินะ เนี่ยเห็นไหม แปดหมื่น แป๊บเดียวผมได้เป็นแสนแล้ว นึกออกไหม อันนี้คือแบบว่านิดๆหน่อยๆนะครับ แต่ว่าผมไม่ขายนะ ผมปล่อยไว้อย่างเงี้ย เอาเหมือนเดิม สมมุติว่าผมจะทำใหม่ไหม นี่แบบง่ายๆเลย ปุ๊บ คลิก ให้มันกระพริบ กดปุ๊บ อ๋อ เอ้ย ขอโทษที ผมลืม <laughs> ลืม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  นะครับ ลืมปรับเป็นอันนี้ อย่าลืมนะครับ ปรับเป็นตัวนี้ คลิกเพื่อเคลื่อนไหว กลับมา ฟึบ กดโปรแกรมอัดนิดนึงนะครับ ปึ๊บ ด้านขวา เอ้ย ด้านซ้าย คลิกลงลงหน่อย คลิกล่างๆนิดนึง แล้วค่อยๆไปเรื่อยๆ นะครับ มาด้านตรงนี้ขึ้นเชิดๆนิดนึง อ่ะ กลับมาตรงกลางนะครับ มันอาจจะไม่ตรงเป๊ะล้านเปอร์เซ็นต์แน่นอนครับ แล้วก็มาด้านขวานะครับ อ่ะ ขึ้นเชิดๆนิดนึง อ่ะ ประมาณนี้ ประมาณนี้ อ่ะ เชิดๆ เราไม่ต้องรีบครับ อาจจะมากกว่าสามวิก็ได้นะครับ อ่ะ ประมาณนี้ แล้วก็กลับมาตรงกลางนะครับ ปึ๊บ แบบนี้ อ่า แล้วเราก็ปิดโปรแกรมปุ๊บ ทีนี้เราก็ปล่อยเมาส์ได้เลย แล้วก็กดของมันเองเลยครับนี่ อ่ะ ให้ดูอีกสักรอบหนึ่งนะครับ อ่ะ เห็นปะ กดลงลงนิดนึง ไม่ต้อง ไม่ต้องไปซีเรียสนะครับ เรา ผมบอกแล้วครับ มันไม่เหมาะกับการเอาไปนอนนะครับ ไม่เหมาะกับการแบบว่าปิดแล้วไปนอนนะครับ แนะนำให้แบบว่าดูทุกๆแบบยี่สิบนาที สิบนาทีก็กำลังดี เออ ถ้าแบบว่าคนไม่ได้ถึกมากนะ สิบนาทีกำลังดี หรือว่าบางคนกระเป๋าน้อย เออ นะครับ เพราะว่าไอ้พวกเนี้ย มันไม่ใช่ได้แค่พวก essence นะครับ มันจะได้พวกกระดูกด้วยนะ มันก็จะยิ่งทำให้เราเนี่ยกระเป๋าเต็มง่ายขึ้นนะ เนี่ยเห็นปะ ชิวๆ เนี่ยเห็นไหม มันจะหลุดโฟกัสของมันแล้ว อันนี้คือทำแบบ อ่า ถ้าสมมุติมันหลุดมากเกินไป เราก็นั่งทำใหม่ก่อนนะครับ อ่า สมมติเนี่ย อันนี้มันหลุดเกินไป เราก็นั่งทำใหม่ หรือเราไม่ซีเรียส เราก็ปล่อยมันได้อะไรอย่างงี้นะครับ เนี่ย ชิวๆครับ ลุกไปไหนก็ได้แล้ว ไปเข้าน้ำมันก็ได้เลย เออ เนี่ยเห็นปะ อ่ะ ไปของมันเนี่ย ฟึ่ม ฟึ่ม เลือดไม่ลด อ่า ประมาณนี้ครับ ขออนุญาตปิด โอ้ย กดอะไรวะเนี่ย ขออนุญาตปิดนะครับ เอ้ย กดอีกแล้ว ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้นะฮะ ก็จะจบไปแล้วนะครับ ผมบอกก่อนเลยว่าไม่เหมาะกับมือใหม่อย่างยิ่งนะครับ เพราะว่าคุณจะโดน อ่า ประชาทัณฑ์ได้อย่างง่าย ถ้าเลือดคุณไม่มีนะครับผม แต่ว่าถ้าเป็นมือเก่าๆ เก่าๆเนี่ย มีชุดแรงๆเนี่ย หรือมีดาบแรงๆพวกเนี้ย ชิลครับ โอเค เอาไว้เจอใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับผม